แค่ได้เห็นไตเติ้ลก็หลงรักกันแล้ว ฉะนั้นเราไปชมคลิปเต็มพร้อมกันเลยครับ หลังจากหน่อยส่งมอบ CX-3 รุ่น Comfort นะครับหรือว่ารุ่นท็อปสี Platinum Cross ให้กับทางน้องเบนซ์นะครับทางคุณแม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเมื่อช่วง 4 โมงที่ผ่านมา มาต่อกันด้วยรถอีก 1 คันนะครับที่จะมีการส่งมอบในเช้าของวันพรุ่งนี้ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 11 มิถุนายน ก็เป็นวันที่หน่อยอยู่เวร ของโชว์รูมพอดีนะครับ ซึ่งคันนี้เจ้าของรถก็คือพี่โอนะครับก่อนอื่นหน่อยและก็มาสด้าพระนครต้องขอขอบพระคุณทางพี่โอที่ได้ให้เครดิตหน่อย ไว้วางใจหน่อยนะครับให้มีโอกาสดูแลให้คำปรึกษาในเรื่องของการออกรถยนต์ CX-30 รุ่นนี้รุ่น Carbon Edition สี Poly Metal Gray นะครับณปัจจุบัน รุ่น Carbon Edition จะมีจำหน่าย 2 สีด้วยกันก็คือ Machine Grey แล้วก็ Poly Metal Gray คันที่อยู่กับเราก็คือ Poly นะครับหรือบางท่านก็เรียกว่าเทาฟ้า บางท่านก็เรียกเทานมเรียกได้เช่นเดียวกันนะครับ รุ่น Carbon Edition เนี่ยเป็นรุ่นที่เพิ่มเติมมีการวางจำหน่ายเพิ่มเติมเข้ามานะครับนอกเหนือจากรุ่น SP ที่มีจำหน่ายเป็นปกติอยู่แล้ว ฉะนั้น ฟังก์ชันต่างๆ ระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับออปชันต่างๆ ที่มีในรุ่น SP เนี่ยก็ยังคงมีในรุ่นคาร์บอนเช่นเดิม แต่ว่ามีการดีไซน์เพิ่มเติมเข้ามา ถ้าดูจากรูปลักษณ์ภายนอกสิ่งที่สะดุดตาอย่างแรกเลยก็คือตัวล้อแม็กนะครับที่มีการเปลี่ยนสี จากเดิมถ้าเป็นรุ่น SP เขาจะเป็นสีออกสีเงินหน่อยนะครับ เป็นขอบ 18 แต่ถ้าเป็นรุ่นคาร์บอนสมชื่อเลยครับ ก็คือตัวแม็กจะเป็นสีดำดูหล่อเลยฮะ แม็กดำ แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของฝาครอบกระจกมองข้างนะครับ ที่เป็นสีดำปกติเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถอยู่แล้วนะฮะก็ดู ลับและก็ดู smart เพิ่มขึ้นอีก ส่วนอีกหนึ่งอย่างที่ถือว่าเป็นจุดพิเศษเลย แล้วก็หน่อยเองก็ชอบนะ พอเห็น ดีไซน์ภายในห้องโดยสารบอกเลยคือเขาใช่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมแล้วก็ไปดูใกล้ๆเลย ต้องขออนุญาตพี่โออีกครั้งนะครับ เปิดรถ เข้ามาดู ว้าว ไม่รู้จะอุทานคำไหนเพราะว่า ตัวสีเบาะเขาแจ่มจริงๆครับ เป็นเบาะหนัง Burgundy Red หรือว่าสีแดงเบอร์กันดี้นะครับ อาจจะไม่ได้แกะถุงพลาสติกออกนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ย รอส่งมอบในพรุ่งนี้แล้วหน่อยก็พยายามที่จะไม่ไป แตะต้องเข้าไปนั่งนะครับ ยกเว้นแค่เป็นการขยับรถหรือเคลื่อนรถแค่นั้นเองนะฮะ และอีกหนึ่งจุดนะครับก็จะมีการเดินตะเข็บได้เดินได้นะครับ ที่เป็นสีแดง ซึ่งปกติเนี่ยตัวด้ายเขาจะเป็นเหมือนสีดำสีเทานะครับ และนี่คือความแตกต่างเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาในรุ่น Carbon Edition เป็นรถส่งมอบอีกหนึ่งคันนะครับ ที่หน่อยตั้งใจดูแลพิเศษตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงวันส่งมอบรถคือในวันพรุ่งนี้ อย่างที่เห็นในต้นคลิปนะครับ จะเป็นเรื่องของการทำเคลือบแก้ว ซึ่งประโยชน์ของการทำเคลือบแก้วเนี่ยก็จะมีหลายประการไม่ว่าจะเป็นการลดการเกิดรอยขนแมวเล็กน้อยได้นะครับ การเกาะของตัวฝุ่น ลดการเกาะของหยดน้ำนะครับ การเกาะของขี้นกต่างๆ แล้วก็ยังเป็นการถนอมสีของรถยนต์เนี่ยให้ดูสวยงามยาวนานนะครับ หน่อยเคยสังเกตรถที่ทำเคลือบแก้วไว้นะครับ ผ่านไป 2 ปี 3 ปีนำรถเข้ามาสียังดูใหม่อยู่เลยนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องของประโยชน์ และก็รถที่ทำเคลือบแก้วอาจจะไม่จำเป็นต้องล้างรถบ่อย เพราะว่าตัวฝุ่นเนี่ยเขาจะเกาะน้อยลง เพราะว่าสีของตัวรถยนต์เนี่ยจะมีความลื่นกว่าปกติ ต่อมาหน่อยก็มีการ wrap ฟิล์มนะฮะลงไปในชิ้นส่วนที่เป็น Signature Wing นะครับ ซึ่งปกติเขาจะเป็นสีโครเมียมหรือสีเงินใช่ไหมฮะคันนี้ก็เติมเป็นสีดำด้าน ซึ่งก็จะเพิ่มความอารมณ์เรื่องของความดุดันเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนด้านล่างหน่อยติดตะแกรงกันหินหรือว่ากริลลงไป ถ้ารถเดิมๆมาจากโรงงานเขาจะ มีช่องลมไว้นะครับเขาเรียกว่าเป็นช่องดักลม ซึ่งตรงนี้บางท่านก็กังวลว่าจะมีเศษ หินที่ก้อนใหญ่ๆเนี่ยจะไปโดนที่เป็นแผงหม้อน้ำนะฮะก็เลยติดลงไป นอกจากทำให้ด้านหน้าเพิ่มความดุดันแล้วนะครับ การ wrap ฟิล์มโทนนี้เนี่ยยังให้โคมไฟของ CX-30 เนี่ยดูคมกริบนะฮะเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนตาหุ่นยนต์เลย แล้วก็ส่วนนี้พอ wrap ลงไปนะฮะ จริงๆอายุฟิล์มตรงนี้จะอยู่ประมาณ 2 ปี 3 ปีสามารถเปลี่ยนได้ พอลอกออกมาส่วนที่อยู่ภายในก็คือส่วนที่เป็น Signature Wing เนี่ยยังดูใหม่อยู่นะครับเป็นการปกป้องรอยสะเก็ดหิน หรือว่ารอยเม็ดทรายที่จะโดนในส่วน Signature Wing ด้วย มองจากตรงนี้เข้าไปนะครับ เห็นเบาะสีแดงชัดเจนมาก เพื่อนอาจจะถามว่าติดฟิล์มอะไรนะครับ คือคันนี้เนี่ยยังไม่ได้ติดฟิล์มนะ คือทางพี่โอเนี่ยท่านจะนำรถคันนี้ไปติดฟิล์มเองนะครับ เราก็เลยไม่ได้ติดฟิล์มให้ แต่ในส่วนที่เป็นส่วนของ Piano Black นะครับ หน่อยก็ติดฟิล์มกันรอยให้ทั้ง Piano Black ภายนอก Piano Black ภายใน แล้วก็บริเวณเบ้ามือจับให้ดูรวมถึงหน้าจอกลาง แม้ว่าส่วนของหน้าจอกลางเนี่ยจะไม่ใช่ส่วนที่เป็น Piano Black ก็ตามนะครับ เราก็เลยติดฟิล์มลงไปเพราะว่า เป็นการป้องกันในระยะยาวนะครับ เพราะว่าบางทีเราใช้งานรถไปนำรถไปล้างเนี่ยก็จะมีการเช็ดถูบ่อยๆก็อาจจะเกิดรอยขนแมวได้ รวมถึงส่วนที่เป็นชิ้นส่วน Piano Black ที่ใหญ่ที่สุดของ CX-30 ก็คือบริเวณฐานเกียร์ทั้งหมดเลยนะครับ จุดนี้หน่อยก็ติดฟิล์มกันรอย Piano Black ให้เรียบร้อย สบายใจได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดหรือว่าเพื่อนๆที่ออกรถกับหน่อยไปบอกเลยว่าหน่อยดูแลเต็มที่นะครับ เต็มที่ความสามารถดูแลใกล้ชิดนะครับ ขอให้ไว้ใจ ยกเว้นบางเรื่องที่หน่อยไม่สามารถตอบคำถามได้นะก็จะนำเรื่องนั้นไปปรึกษาทางช่างผู้เชี่ยวชาญแล้วก็มาตอบ พี่ๆตอบเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ และนอกจากฟิล์มกันรอยคันนี้จะมีการติด กล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังเพิ่มเติมนะครับ ใช้เป็นกล้องของ Mazda เลย ซึ่งแม้ว่ายังไม่ติดฟิล์มหน่อยทำการเดินสายนะครับ ต่อสายไฟให้เรียบร้อย รอแค่ ติดฟิล์มแล้วก็แปะตัวกล้องลงไป อันนี้เป็นสายที่ตัวกล้องที่ยื่นออกมานะครับ เป็นสายของกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลัง ส่วนด้านล่างบริเวณชายบันไดนะครับ ติดตั้งตัว scuff plate กันรอยของ Mazda ลงไปด้วย เราต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าอุปกรณ์บางอย่างในรถแต่ละคันทำไมติดตั้งไม่เหมือนกันนะก็ขึ้นอยู่กับความต้องการขึ้นอยู่กับประโยชน์ของรถคันนั้น แล้วก็มาจากทางพี่ๆเนี่ยทำการซื้อเพิ่มหรือจ่ายส่วนต่างเพิ่มด้วย ถ้าเรามองด้านหน้าของ CX-30 เนี่ยจะดู smart ดูหล่อนะครับ พอมาดูบั้นท้ายเนี่ย ก็ดูเซ็กซี่แล้วก็ดูมีเสน่ห์นะครับ อันนี้ก็จะได้ยินจากเพื่อนๆหลายท่านนะครับ พูดประจำเลยว่าบั้นท้ายดูเซ็กซี่จริงๆสำหรับรุ่นนี้ ซึ่งฝาท้ายในรุ่น Carbon Edition นะครับสามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า จะเปิดจากปุ่มที่อยู่บนตัวรถก็ได้ หรือเปิดปุ่มที่ฝาท้ายก็ได้ และสามารถเปิดจากปุ่มที่รีโมท ก็ได้เช่นเดียวกัน สามารถตั้งระดับความสูงต่ำนะครับ ระดับการเปิดฝาท้ายยกตัวอย่างเช่น หลังคาที่จอดรถบางท่านเนี่ยไม่สูงมากนะครับ หรือหลังคาห้างที่จอดรถบ่อยๆไม่สูงเราสามารถเซตได้ อุปกรณ์มาตรฐานนะครับ อย่างเช่นถาดท้ายสัมภาระก็ใช้ถาดท้ายของ Mazda เปิดขึ้นมาด้านล่าง รุ่นนี้มียางอะไหล่นะครับ มีบางท่านถามมาเหมือนกันว่า มียางอะไหล่ให้ไหมมีนะครับ มียางอะไหล่มีอุปกรณ์ประแจ แล้วก็จะมีซับวูฟเฟอร์ด้วย รุ่นคาร์บอนก็ยังมีระบบเครื่องเสียง Bose ถึง 12 ตำแหน่งเหมือนกันนะครับ เหมือนเดะเลยนะครับ เหมือนกับที่อยู่ในรุ่น SP หากเรามองว่าพื้นที่เก็บสัมภาระตอนท้ายของ CX-30 ยังเล็กอยู่นะครับ ก็สามารถเพิ่มโดยการพับเบาะแถว 2 นะครับ ในกรณีที่เราไม่มีคนนั่งไม่มีผู้โดยสารก็สามารถพับราบได้ วิธีการเซตระดับฝาท้ายของ CX-30 รุ่นนี้นะครับ สังเกตหารูปที่เป็นรูปฝาท้ายให้เจอก็คือฝั่งขวาสุดนะครับ เรากดค้างให้มีเสียงดังแช่ 2 ครั้ง พอดัง 2 ครั้งเสร็จแล้วนะครับ ปิดตัวรถปกติเลย เมื่อเปิดประตูท้ายมาจะอยู่ในระดับที่เราเซตไว้ตอนแรก หากต้องการล้างค่าเดิมให้กดค้างไว้ให้มีเสียงดัง 5 ครั้งติดกัน รออีก 3 นะครับ นี่คือการเคลียร์ค่าเดิม อีกหนึ่งขั้นตอนที่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับรถทุกคันก่อนส่งมอบ 1 วันหน่อยจะทำการวัดกระแสไฟในแบตเตอรี่ให้นะครับ เพื่อดูว่าแบตเตอรี่ ที่ติดมากับรถเนี่ยมาตรฐานไหมนะครับ ซึ่งคันนี้ก็ผลออกมาคือมาตรฐานนะครับ แบตเตอรี่จะรับประกัน 1 ปีนะครับ หรือ 20,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อน status good battery นะครับ
ต้องยอมรับครับว่าหลังจากมีการเปิดจำหน่ายนะครับรุ่น Carbon Edition นะครับมันก็จะมีการส่งมอบค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่าเป็นที่สนใจของพี่ๆหลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเทา Metal Grey แล้วก็ Poly metal Gray นะครับสามารถสอบถามเข้ามาในเรื่องของสถานะรถส่งมอบได้ ตอนนี้ยังมีจำหน่ายอยู่แล้วก็พร้อมส่งมอบอยู่นะครับแต่ว่า มีจำนวนค่อนข้างจำกัดนะฮะคลิปนี้หน่อยอาจจะไม่ได้เจาะลึกเรื่องของวิธีการใช้งาน แล้วก็เรื่องของสเปคให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันเนื่องจากว่าเวลาที่จำนวนจำกัดด้วย แล้วก็เป็นรถที่หน่อยตกแต่งอุปกรณ์สมบูรณ์เรียบร้อยพร้อมกับขั้นตอนสุดท้ายคือการทำเคลือบแก้วนะครับรถที่ทำเคลือบแก้วเสร็จสมบูรณ์หน่อยจะไม่ค่อยไปแตะต้องรถคันนั้นนะครับท้ายสุดหน่อยแล้วก็มาสด้าพระนครต้องขอขอบคุณทางพี่โอ๋เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ให้เครดิตหน่อยแล้วก็ไว้วางใจให้หน่อยได้มีโอกาสดูแลในการออกรถยนต์ CX-30 Carbon คันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคันที่หน่อยดูแลใกล้ชิดเป็นพิเศษเหมือนกับทุกคันที่ผ่านมาเป็นรถที่สวยงามทั้งภายนอกและก็ภายในห้องโดยสารนะครับสำหรับคลิปนี้หน่อยต้องขอตัวจากไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ